สวัสดีครับผมแล้ววันนี้เราก็จะเดินทางไปปูซานครับ moment แรกในปูซาน โอเคครับผมเข้าสู่สถานที่เที่ยวแรกนะครับก็ ไร่สตรอเบอรี่ จริงๆมันต้องมาเก็บสตรอเบอรี่แหละครับแต่ว่า มันยังเขียวอยู่เลยนะครับเขาก็เลยให้มันเป็นอย่างนี้แทน นะครับผมก็เอาล่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับแล้วก็มาดูว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับที่เที่ยวแรก ในทริปนี้ครับเก็บสตรอเบอรี่ แต่เขาเก็บให้ละ <laughs> แต่เขาเก็บให้ละแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีค่าเท่ากันสุดท้ายมันก็อยู่ที่เดียวกัน เนาะ
ทำท่าเหมือนแบบว่า
เด็ด เด็ด แต่นี่เขาไม่ผิดนะครับพอดีมันยังไม่ขึ้นไม่เต็มมันมีแต่มันไม่ใช่สิ่งที่
มันไม่ใช่ไม่มีมันมี
control ได้นะครับ ลูกเดิมแต่ มาเด็ดแล้วเด็ดหนึ่งสามเด็ด เออ โอ้ หนักนะกูว่าหนัก
โอเค
โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ก็ตามนั้นครับไปสถานที่อื่นต่อ โอเคครับผมเข้ามาสู่สถานที่เที่ยวต่อไปนะครับสถานที่เที่ยวที่2สถานที่เที่ยวที่2นะผมก็คือหมู่บ้าน Gamchoen นะครับผมใครที่เรียกว่าจะมาปูซานน่าจะเคยเห็นกันบ้างที่มันเป็นเหมือนหมู่บ้านไล่ๆๆระดับลงมาเป็นซีๆนะครับ นั่นแหละนี่คือที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับที่นี่สวยมาก
อ้าวมาถ่ายด้วยกันดะ
โอเคครับผมก็เรียบร้อยเมื่อกี้เราก็ได้ไปถ่ายรูปตรงจุดที่เป็นเหมือนไฮไลท์นะครับผมก็รอนานนะรอนานมากๆแต่ก็ได้ถ่ายเรียบร้อยนะครับสวยงามนะมันจะแบบเป็นเหมือนเจ้าชายน้อยแล้วก็แบบไปนั่งข้างๆแล้วก็ถ่ายรูปวิวลงไปรอนานหน่อยแต่ก็ สุดท้ายก็ได้ถ่ายนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับที่นี่นะวิวสวยมากนะครับจริงๆผมว่ามันมีให้เดินขึ้นไปสำรวจได้อีกเยอะมากหรือก็เดินลงไปหรือว่าคาเฟ่มันมีอีกหลายอย่างให้ทำนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆนั่นแหละไว้เดี๋ยว มาใหม่นะครับ ตามนั้นโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่สถานที่เที่ยวต่อไปครับ Here we go และมาถึงที่เที่ยวอีกที่หนึ่งของเรานะครับในวันนี้นี่คือซองโดสกายวอล์กนะครับก็มันจะอยู่ริมหาดเลยนะก็เป็นทางเดินที่แบบเป็นเหมือนสะพานเดินยาวๆนะครับโอ้มันจ้าเหลือเกินตรงนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะครับก็นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่สวยมากๆแล้วมันจะเห็นวิวทะเลไปไกลๆเลยนะครับมีกระเช้าด้วยไปเราไปดูบรรยากาศของที่เที่ยวที่นี่กันนะครับซองโดสกายวอล์ก Here we go ครับอีกหนึ่งที่เที่ยวในวันแรกของปูซานของเรา ไปแล้วครับไปครับ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรเกาหลีเหมือนเลย
ไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรเขาเรียกว่านางเงือก
นางเงือกนางเงือกพระอภัยมณี
กับเงือก
กับนางเงือก
ใช่ผีเสื้อ
<laughs> และนั่นแหละครับผมคือซองโดสกายวอล์กนะครับก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปที่ที่เที่ยวต่อไปของเรานะครับไปครับ อ่ะโอเคครับผมมาที่สะพานกองอันเดเคียวนะครับผมที่เที่ยวต่อไปที่ที่เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ตรงนี้เป็นที่เที่ยวที่มี2ที่อยู่ด้วยกันนะหนึ่งก็คือสะพานกองอันเดเคียวตรงนี้แล้วก็ Movie Star ที่เป็นเหมือน street ที่ต้องเรียกว่าสะพานตรงนี้มาทำให้มีคนมาถ่ายภาพยนตร์กันเยอะนะครับก็มันเลยเป็น2ที่เที่ยวที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละนะก็โอเคครับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันสวยโคตรมีสไปเดอร์แมนด้วยนะครับไป
โหคนนี้มือเท่าแม่เลยอะลูกแล้วก็แก่เหรอเขารุ่นเดียวกับแม่คนนี้นางเอกอะนะ
จ้า
คิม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 ลูกค่ะนี่ออกแนวใบพายมากเลยอะค่ะรู้จักใบพายไหมคะใหญ่เกิน
อืม อือฮึ
เนี่ยเขาชื่อคิม
จริง
ชี้ไป
อ้าวแล้วทำไมหยุดอ่านตรงนั้นน่ะ
ชูฮียอน
อ่ะโอเคครับผมเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายจบที่เมื่อกี้นะครับก็มันวุ่นๆนิดนึงก็ตอนนี้เรามาอยู่ในที่เที่ยวสุดท้ายนะครับถ้าเป็นที่เที่ยวที่เขาพาไปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับก็นี่คือรถรางนะครับที่เป็นเหมือนรถไฟสีๆที่ถ้าใครจะมาปูซานน่าจะเคยเห็นกันบ้างนะครับก็เอาล่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับไป เลยครับ ได้ตัวแบบนี้นะครับรอขึ้น ตัวกลุ่มคันหนึ่งขึ้น4คน
ไม่แต่ว่านี่คือการเดินเฉลี่ยของฉัน
<laughs> โอเคครับเรียบร้อยก็ ไปนั่งรถรางที่เขาว่าเป็นเหมือน signature ของปูซานที่เขาเพิ่งทำใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเรียกจะเป็นไฮเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้ละก็ช้าดีฮะ ช้ามากแรกๆก็ตื่นเต้นอยู่แต่สักพักมันก็ช้าดีฮะแต่ว่าวิวสวยครับถือว่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งแต่ก็ช้าดีฮะครึ่งชั่วโมงอยู่วันนั้นฮะ ค่อยๆดูวิวไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดหน้าต่างอากาศเย็นดี ประมาณนี้เดี๋ยว กลับโรงแรมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วก็จบวันนี้นะครับผมตอนนี้ 4:50 นะครับก็แหละเดี๋ยวเราเดินทางกลับโรงแรมนะครับเดี๋ยวรอรถมารับแล้วก็กลับโรงแรมนะจ๊ะอ่ะไป โกครับ
นี้เป็นบุฟเฟ่นะคะทุกท่านค่ะตอนช่วงกลางวันอาหารเที่ยงเป็นบุฟเฟ่นะ
โอเคครับผมเข้าสู่สถานที่เที่ยวแรกของ เราในวันที่2นะครับผมนี่คือศูนย์ประชุมเอเปกนะครับก็ บรรยากาศดีมากนะแล้วก็เขาสร้างสวยมากนะครับเหมือนไกด์บอกว่าที่นี่สร้างมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรอีกเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะวันนี้เดี๋ยวมีไปหิมะด้วยแต่งตัวค่อนข้างหนานี่วันนี้อากาศเย็นมากตอนเช้า นะครับผม ไปดูบรรยากาศกัน โคตรสวย โอเคก็นั่นแหละนะครับผมนั่นคือ ตัวหอประชุมเอเปกนะก็จริงๆบรรยากาศแถวนี้มันเป็นบรรยากาศริมทะเลนะครับผมสวยๆนะเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกว่าใช้ตอนปี 2005 มั้งไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ผมจำมาได้ถูกหรือเปล่าออกจากตรงนั้นเนี่ยออกมาข้างนอกมันมีไปดูตรงประภาคารนิดนึงด้วยเราไปดูประภาคารแล้วก็บรรยากาศริมทะเลตอนเช้ากันนะครับผมตอนนี้ฝนตกด้วย โอเคไปครับผมไปดูกันต่อสำหรับที่เที่ยวแรกในปูซานวันที่2ครับ ไป แล้วรองเท้าไม่เท่ากันเป็นไรอะ แถวบ้านเล็กหลุด เรียบร้อยครับก็ <coughs> เสร็จโอเคครับผมไป อ่ะโอเคครับผมมาถึงสถานที่เที่ยวต่อไปของเรานะก็หลังจากที่เสร็จตรงเมื่อกี้มานะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดแฮดงยงกงสานะที่เกาหลีไม่ค่อยมีวัดเท่าไหร่แล้วนะมีคนเขาก็ไม่ค่อยเข้าศาสนาส่วนมากของเขาคือศาสนาคริสต์นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะก็นี่คืออีกหนึ่งวัดอีกหนึ่งสถานที่ในปูซานที่เรามากันนะครับผมอ่ะไปดูบรรยากาศครับผมนี่เรากำลังเดินเข้าไปนะต้องเดินบันไดอีกเยอะพอสมควรเลย ไปจ้ะ let's go ซึ่งวัดตรงนี้นะครับผมก็อยู่ริมน้ำริมทะเลเลยอ่ะแล้วก็มีโขดหินแบบสวยงามมากโอเคก็เดี๋ยวดูครับผมคือมันสามารถเดินไปในหลายๆจุดได้นะหลายๆจุดก็จะมีพระแต่ละรูปนะครับแต่ละองค์แต่ละที่นะครับแตกต่างกันไปนะก็ต้องใช้เวลาใช้ความพยายามในการเดินนิดนึงนะครับผมอ่ะไปดูครับผมนี่เรามาจุดที่อยู่เรียกว่าเป็นเหมือนโขดหินริมทะเลที่สุดแล้วนะครับไปดูกัน ฮู้หนาว แล้วก็ได้มาขอพรนะครับผมส่งทุนรัฐบาลเกาหลีนะหวังว่าเราจะ ติดทุนรัฐบาลเกาหลีบอโทนะก็น่าจะมีคอนเทนต์ทุนรัฐบาลเกาหลีอยู่ยังไงก็ ลองไปชมได้ครับ โอเคครับก็เสร็จจากที่นี่นะสวยงามมากๆแต่ว่าคิดว่าน่าจะถ้าเวลาเยอะกว่านี้สักหน่อยน่าจะดีกว่านะมันดูมีอะไรอีกหลายอย่างให้เราได้ไปเดินดูกันนะครับโอเคตามนั้นนะที่เราก็มาขอพรนะครับผมมีใบให้เขียนขอพรด้วยถ้ามาเขียนขอพรแล้วก็ห้อยไว้ได้นะซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินกลับทางเดิม จากที่เราลงมา ทำไมต้องรูปเหรอ
จะได้มีกินตลอด กินจนท้องเนี่ย
ใช่ อ่ะขึ้นมาถึงแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปที่สถานที่ต่อไปกันไปครับ โอเคครับมาอีกที่เที่ยวหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เรากินกันเต็มอิ่มมา นี่คือโบสถ์ที่ไกด์บอกว่าเป็นโบสถ์ที่คนเขาไม่มาสารภาพบาปแต่มาสารภาพรักนะครับ จริงๆมันเหมือนเป็นจุดที่เขามาถ่ายทำซีรีส์ด้วยนะครับ อยู่กันไม่นานเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสกีรีสอร์ทต่อนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันไปจ้า โอเคครับผมเรียบร้อยที่นี่นะเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ ไปครับ อ่ะโอเคครับมาเรามาอยู่กันอีกเที่ยวหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับก่อนที่เราจะกลับไปกินสตรีทฟู้ดกันเหมือนเมื่อวาน ก็ สกีรีสอร์ท ตรงนี้คือที่เขาพามาเล่นนะครับจริงๆก็เราจะเห็นในทัวร์เขาเขียนว่ามีสกีรีสอร์ทแล้วก็มี ฝั่งที่เป็นสกีรีสอร์ทแล้วก็มีอันนี้ให้เล่นซึ่งจริงๆก็ได้เล่นคันนี้แหละครับเพราะว่าตรงนั้นมันมีเวลาน้อยนะครับก็ไม่ได้ไปเล่นอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็เสียเพิ่มอยู่คนละ600 บาทก็ดีนะได้มาหิมะแต่ว่ามันเป็นหิมะที่เหมือนแบบตกมานานมากแล้วมัน เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ ก็โอเค ไปดูกัน หนาวไปครับไปดูบรรยากาศ มาไปมาเร็วอย่าวิ่งไว้เดี๋ยวลื่นเว้ย มาเร็ว นั่งลงไปเลย
อันนี้ก็สไลด์โดยที่ไม่ต้องนั่งโดนัทได้
ประหยัดขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ก็ได้แค่นี้แหละลูกถือว่าดี
ถือว่าดีละจับหิมะเร็วจับหิมะเร็ว สนุกไหม
ตุ๊กตาหิมะ
ซึ่งอีกจุดหนึ่งก็ผมแวะมาดูตรงนั้นนะครับ มันก็คือสกีลานสกี ตรงนี้คือลานสกีของจริงแล้ว ผมเคยเล่นตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็นั่นแหละ อันนี้เรามาแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับคือมาเข้าห้องน้ำเฉยๆมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับนั่นแหละแต่ผมเคยเล่นละนะ โอ้แต่มันก็จะปิดแล้วล่ะครับ สวยดี นะ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ กลับมาจาก สตรีทฟู้ด กินข้าวเย็นเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บของละพรุ่งนี้กลับแล้วนะครับ พรุ่งนี้เหลืออีกวันหนึ่งถ้าอีกวันหนึ่งแล้วกลับตอนคืนโอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้
ผ้าปูปลอกหมอน อันนี้คือชุดหนึ่ง
ที่เที่ยวแรกของวันนี้ครับ <laughs> อ่ะโอเคครับ ที่นี่คือ Oryukdo สกายวอล์คครับผมก็จะเป็นสะพานใสๆมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นพื้นน้ำเลยนะแล้วก็จะเห็นโขดหินที่อยู่ริมน้ำนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วผมหนาวมากๆ ก็เลยไม่สามารถพูดพากย์มาได้นะครับ เพราะอากาศมันหนาวมากๆ แล้วลมมันแรงมากจริงๆนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมาพากย์ใน part นี้นะ ก็นั่นแหละครับ ไปดูกันต่อ โอเคครับผมเรามาถึงย่านนัมโพดงนะก็นี่ถือเป็นย่านช้อปปิ้งจริงๆนะครับแบบอารมณ์คล้ายๆเมียงดงถ้าเคยไปเมียงดงจะ feeling ประมาณนั้น Nike Adidas อะไรต่างๆ ABC Mart ก็จะมีอยู่ที่นี่นะครับผมก็ตอนที่เขามาถึงนะครับผมเขาจะเอาเราไปส่งที่ร้านละลายเงินวอนก่อนนะครับแล้วก็ให้เราซื้อของตรงนั้นแต่ว่าผมเองก็ออกมาซื้อข้างนอกนะครับผมเพราะว่าจริงๆว่าผมซื้อขนมมาแล้วจริงๆมันถูกกว่าแต่ว่าร้านละลายเงินวอนจะได้ความหลากหลายกว่าร้านละลายเงินวอนที่นะแป๊บเดียวครับแล้วเราก็เดินออกมาแล้วก็เดินเล่นในนัมโพดงได้เอาล่ะเดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศแล้วก็ไปหาซื้อของกันครับผม และนี่คือนัมโพดงจ้า ไปช้อปปิ้งจ้า เฮ้ยมีคนบอกซอนทำไมใช้แล้วเหมือนซอนปะ Feeling มันจะคล้ายๆแบบเมียงดงจริงๆนะครับ มันคือร้านช้อปปิ้งจริงๆอ่ะ นั่นแหละครับ ก็ช้อปปิ้งเรื่อยๆนะเดินดูเดินเล่นนะครับผมแต่มันใหญ่มากเลย ผมไม่คิดว่าชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงจะพอสักเท่าไหร่นั่นแหละตามนั้นเดี๋ยวดูกันต่อ ไม่ได้ซื้อหรอกของอ่ะซื้อของกิน
Thank you.
เนี่ย ถือไปนะ กลับด้าน อันนี้นะ ได้ส่วนค่อยอันนี้ แล้วเขากลับมาซื้ออันนี้อันนี้ไปก่อน ซื้ออันนี้ก่อนนะครับสวยกว่าก็นั่นแหละอยากใช้แก้วแบบนี้ด้วยอันไหนได้ทุนแล้วมาซื้อ เก็บสตาร์บัคประจำที่รถมาแล้วไปครับ โอเคครับก็เราได้ทำการเช็คอินทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับผมก็ทริปปูซานใกล้จะมาถึงจุดที่กลับไทยอ่ะโอเคไปครับไปหาอะไรกินกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าข้างในยังไม่ได้ซื้อ magnet เลยเดี๋ยวไปซื้อ magnet ด้วย โอเคครับผมก็เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับทำการทำทุกอย่างตาม process เรียบร้อยนะทริปนี้ก็จะจบแล้วนะครับตอนนี้เวลา 6:40 นะเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องกันตอนทุ่มหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทุ่มครึ่ง บินกลับไทยโอเค ตามนั้นครับสำหรับทริปปูซานเดี๋ยวเราไปจบทริปกันที่ไทยครับ ไปครับผม
방해되는 물건을 제거한 뒤 발걸이, 비상구의 창문.
ถึงแล้วครับผม ลงกัน โอเคครับก็ได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปปูซานไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยเจอกันสวัสดีครับผมปูซาน3 วัน 2 คืน ดูกันจบแล้วใช่ไหมครับ ก็ถ้าใครนะครับผมอยากมีส่วนร่วมมากกว่ารับชมคลิปนะก็สามารถมาเป็น member ด้วยกันได้นะครับผมโดยที่ member ของเราเนี่ยนะก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายนะครับผมตั้งแต่ได้ดูคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไปจนถึงได้รับของที่ระลึกจากทุกทริปที่ผมไปเลยแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆอย่างผมให้ทำคลิปของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยยังไงก็มาเป็นส่วนหนึ่งของช่องนี้แล้วก็มาเริ่มเดินทางไปด้วยกันได้ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อดูรายละเอียดนะก็นั่นแหละเรามาเริ่มเดินทางไปด้วยกันครับเราเจอกันครับสวัสดีครับ